สบายดี
มันมีหมอมีเอียง
อู้หูสบายดีตอนสวยเด้อทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเวียนวัดเด้อนี่กับวัดที่สับปะเลอเหรอจะเป็นหยัง <laughs> บ่แม่น จะเป็นศิลวัตในอนาคตบ่หึ
สบายดี
ยาครูใส่ไปซื้อกาแฟ จุดเจ้ามื้อนี้ข่อยสิพาจุดเจ้ามาเบิ่งตั้งแต่ร้อยวันพันปีเกิดมาบ่เคยลงใส่บาตรจักเทื่อ
อีเมอีเมบ่อยู่
เออเจ้าก็ไปซื้อ ด้วยบัตรเติมเงิน
เพิ่นชวน
อืมเบิ่งแหน่ยาครูใส่ ไปซื้อเบิ่งเบิ่งได้ค่าจ้างพร้อมทำเจ้ามาหาโลเอาของวัดเด้อ เจ้าก็ไปเปลี่ยนเอามีแซงก็ได้
ไป หามไปนำ
เอาเบิ่งสิเอาอันนี้ไปถิ่มเอาไปทำผักก่อน เกิดมาบ่เคยลงใส่บาตรแต่มื้อนี้ลงมาเมียนวัด
เห็นบ่อยู่
เมย์บ่อยู่แสดงว่ามาเพราะความจำเป็น
เหยียดเข็มมุดเด้อ
ปะเกิบได้สะเกิบฉันอยู่
เก็บมุด
เอาเดี๋ยวใครกันใส่ไปก่อนติ
เกิบบักจ้อยนี่ยืมไม่เด้อเกิบ
คิดเล่น คิดเล่น เรียนดีๆไหนเคยบวชอยู่จะได้ไปบวชอีกนะ
<coughs> เอาไปถิ่มบ่
เอาไปจุดไพ่ที่
โอ้พี่น้องบ่ อยู่วัดบ้านนาอำมาลาก็เจ้าจะมีงานเนาะ งานบุญบ้านบุญประจำปีบุญกลุ่มเขา แล้วก็ ชาวบ้านในหมู่บ้านนี่ก็ให้ลงมาเมียนวัด ในบ้านนี่นะมันจะเป็นสองหมู่บ้านเนาะ มันเป็นบ้านนาห้วยปังอยู่แต่ว่าบ้านที่บ่อนเมียนมันเป็นคุ้มบ้านนาหัวคำก็คือหมู่บ้านมีสองมีบ้านนอกกับบ้านในแต่มีสองวัดคือกัน เทรถนะ ผายมังคุนกับเทศแหละเอาไม่อีผู้เฒ่าแว่นหมอหมอหมออุ้ยเอาเมื่อเนาะอันนี้นะ แล้ววัดนี่นะแต่ก่อนนะเป็นกุฏิไม้นะเพิ่นม้างเรียบร้อยเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นดินเด้พี่น้องไม้ป๊าดโถ เด้ไม้กล่องอาญะอยู่ ควันกลุ่มกอง ไอ้ชาวบ้านทั้งก็มาแต่ส่วนหนึ่งเด้ยังบ่ทันได้แม่นเบิดบ้านเนาะถ้าเบิดบ้านคือจะหลายกว่านี้อยู่ นี่ ละแวกนี่ก็คือในนี่เดี๋ยวจะเฮ็ดใหม่เนาะ วัดก็เป็นแปลนๆ แม่ยิงนี่ก็คือจะเมียนอยู่ฝั่งเทิงแบบว่าปัดอิหยังนี่แหละไปเอาหยัง เดี๋ยวเราสื่นไปปัด ป้าป้าขึ้นอยู่เทิงผู้ทั้งผู้ชายนะเขาจะเมียนพวกขี้เหนียวขี้ยกทั้งลุมเฮาก็ ไปปัดไปหยัง
แถวนี้ไง
ได้หมอหน่อยๆหมอกระปัดคือกัน
โอ้ยอย่าพอว่าเทิงตูบคันนอดคันแน่ วันนี้ฟ้องเอาคนไว้เต็มอยู่หันนะ ตัวเรา
ฮะ โอเคสวัสดี ผู้สาวผู้สาวสวัสดีค่ะนี่บ้านคุณโพสีเฮ้ยส่วนเนบุญบันตุนะ
นะ
ตกกระส่วนเต่งเน่
บ่ได้บ่ชวนเลย
อุ้ยคือเป็นคนแบบนี้
ซีนบ่ลายเฮ้ย
เออฉันสิไปกินข้าวปุ้นซื่อๆก็ได้ดอกฉันบ่กินซีนดอก
สองร้อยห้าสิบนึงเฮ้ยมันบ่ได้เลย
เอาสินะ
อ้าวเมื่อกี้ว่าจะได้หาร้อยแล้วเขามันบ่ได้
ไปเอาอยู่ตลาดก็ได้ บ่กินสิ้นดอกสิไปกินเบียร์เด้อ
ข้าวปุ้นน่ะได้อยู่เฮ้ย
เบียร์ได้สะ
สิบห้าโล ยังไม่ได้อยู่กินเฮ้ยเบียร์เฮ้ย
อืม
เจ็บมันบ่ได้ลงเฮ้ย มันได้กินอยู่เพื่อนแล้วมันบ่ได้ลง
อืม
บ่ได้ลงในไหนยังว่าจุ่มบ่ให้กินอยู่เฮือน
บอกมาว่ากินอยู่เฮือนมากินเบียร์อยู่เฮือนแต่จังนั้นมันบ่ได้ลงวัด
ไปลงมา
จังนั้นมันบ่ได้ลง
ยังว่าจุ่มกันยังว่าบ่ให้กินอยู่
เดี๋ยวนี้มันเปิดแล้วสบายดีฟ้า
สบายดี
เจ้ากับมาเมียนวัดบ่
มาเล่น
เจ้ามาหยังเจ้ามาเล่นในยาคู่บ่ เอ้าพอพออะไร ไปสิพาเมียนไปเมื่อยมา ทำยังไงใกล้
ไฟมีไม้ยาวเนาะไม้กวดพื้นนะนะ
อยู่เพื่อนไปทางนั้นเด้อ
นี่แล้วเขาจะกวดทีนี้แม่ง่ายยังออกว่า ไม่
ยาย
แล้วสดเรื่องของมัน
มาก่อนสิไปเปลี่ยนหน้าไป โอเคก่อนไปเปลี่ยนหน้า
กินไรนะ
เอาปืนใหญ่ปืนน้อยปืนใหญ่ไหนมีปืนเดียว บ่ได้อึดนี่นี่นี่ไปเอาน้ำก่อนด้วย
ยังยาวอยู่
น่ะชูแต่เช็ดบ่ เออน่ะชูแต่เช็ดอันเช็ดลูกเช็ดแต่ตัวน้อยเช็ดเด้อลูกเด้อทำมาที่เล่น
ไก่ทำ
เช็ดเช็ดน่ะค่อยๆเช็ดลูกแต่เช็ดได้น่ะ บ่เอาแพ้น้อยน้ำมันนะ
เฮ้ยมาจับดูดิ ให้มันมุมหลาย อ๋อฮะเอาลงปิดลงมาลุมเนี่ย ปิดมาเห็นกี่พูดไว้ เอาเอาเงียบไปเออ
เด้อให้ทุกทางนะพ่อเลยจะลูกงามเด้อ อนามัยได้คุณแม่เอาไป เลย นี่แค่นี้นี่ยาย
ปวกมันมาเห็ดอันนั้นใส่เลยกลัวมันสิหลาย
นี่เลยงาม
ปิ่นไปพวกมันผู้ไปยืนถ่ายของพัดลมนะ แม่ก็เลยเอามา ของ เขาบอกว่าคันลูกดังมีบุตรเดี๋ยวนี้เอาสิมี อธิษฐานก่อน มีนักแล้ว เอ้
เอ้
ยดังอยู่ดังอยู่รูปไหม
ย บอกกล้า
เอออธิษฐานก่อนเด้อ
ลูกให้มันเป็น อธิษฐานยัง
อธิษฐานยังก็ได้ อะไรจังว่าซูนเป็นหลักตีทางหลังมันจังมันคือดังเมื่อกี้นี่
เรื่องเขาบอกอธิษฐานให้เขาลูกรถ
แม่นบ่
รูปอะไรรูปไปสิ
เออ
บอกกูเมียนอันนั้น เก็บอันนั้นเป็นเมียนหันเก็บนี่เป็นเมียนมันดังไพ่และทิมผ้าทิมผ้า ที่จำเรื่องทิมผ้าป้าจะนั่นง่าย ตัวเองกันนั่นได้ในใจตัวเอง เฮ้ยทำมันคือบ่เห็นลายว่ะเอาไปเอามันคือลาย
เห็นแน่
เอามาพี่นะ
เอาเอ๊ะ เอาลูกแล้วไหม
ว่าจะกวดทั้งเทิงมัน
ใส่ไปเดียวก็แล้ว
แล้ว วัดที่เนี่ยเขาจักมาจากที่ไหนเขาจักอันนั้นเก้าอันนี้เก้า
เดี๋ยวเขาลูกผังนั่น
มันก็ลายแท้ว่ะ
เอาไปก็อยากลูก อ่า
บ้านพี่น้องขนาดเมียนในหัวแจกเนาะอันนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าหัวแจกนี่แหละคันค่อย ขนาดคนหลายอยู่หักบ่ได้มาเบิดบ้านดอก ยังบ่ทันแล้วแล้วเทื่อเนาะ ขี้ฝุ่นหลายแฮงแล้วก็ยังเหลือ ถูพื้นล้างพื้นถ้าใส่ใส่ยางล้างก็คือสิดีอยู่โพซีน่ะไปเอาลงมาอีกแล้วแต่สั่นเทิงน่ะ คันสิว่าเมียนแปลนก็คือยังบ่แปลนดอกเนาะ อยู่ทางพู้นน่ะเป็นครัวแล้วก็มีห้องน้ำ เราถูได้นี่
เจ้าได้แล้วหายแล้วเร็วคนหายแล้วได้น่ะ
เบิ่งพริกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้คนมาซุ่มอยู่วัดแล้วเราก็เอามาขายอยู่วัด
สี่ทงนี่ห้าสิบมันเหลือทงเดียว
คักอะไร
ตัวนี้มาช่วยเพชรแน่ให้มาช่วยแน่บ่เพชรนะ
ขายหมักพริกดิบพี่น้องเห็นบ่มาขายฮอดอยู่วัดคักอะไรเนาะ บ่หาเงินแล้ว
มีตัวเพชรตัวบ่เพชร เราเอามานั่นที่ชิงให้เราจะเอาหมากทำไมอยู่
บ่มันบ่อันกระเทินจะให้เพชรแน่ให้เรานี่
บ่อยากได้อันนี้ครับพวกนั้น
ได้ได้ทุงเด้
เขาอยากได้ตัวนั้นก็สิกุมอยากเอาตัวนี้ให้เข้าเจ้าขึ้นได้อู้เบาดอกเจ้า
เงินกีบเท่าไหร่
คักอลี
สิพันน่ะแล้ว
แม่นแล้วหมู่ไปทานไปทานร้าน
เออ
ตั้งให้เด้อเด้อ
มาทูคนไปทูมา
ชิมมึงจะก้อนกันบ่เพชรเบาไป
ขายแล้วเขาให้ไปทั่วสิ
ขายแล้ว
คอยว่าสิเอาอยู่เบิดก่อนอุ้ยบ่ได้
เอาแม่
เอามาสกตานี่สิใส่มือแถมกระตา
ตัดขวดใส่คนแม่เนี่ย
ให้พาโลละสิเลยนะ
เอาทอนมาห้าสิบบาท
พอบ่
ทอนแน่เนาะเขาให้บางใดนี่ห้าสิบ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเห็นบ่ยามหมู่ซุ่มกะเฮาก็
บ่ยังก็
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเด้หมู่ซุ่มคนมันอยู่วัดก็เอามาขายอยู่วัดไงถึกแล้ว
เลยพี่น้อง
ระวังรถล้มรถไผนะ
ศูนย์
เมาขี่เป็นติ
นี่นะถ้าเป็นหมาก
อะไร
กำลังเป็น
พริกนะ
เอ๊ะขนาดเรามึงหมาเหงา
คนเขาเจ้าเมื่อนำแล้วแท้จริงนะบ่ทันได้แล้วซำเดยวนี้
อืมทันแล้วหยัง
ไปเคยซุ่มสุอยู่ลุงเพิ่นจะได้ อันนี้ลุงเลินนะเด้เขาเจ้ามาไม้ไว้แล้วเนาะ
แม่นบ่
อืม
แม่นเขาสิลงน้ำอื่นบ่
จ้าค่ะเข้าไม้ไว้บนไข่เครื่องเขาเลย
เก้ามันแค่เด้อนี่
นี่ทางนอกก็จะประมาณนี้เด้อวัดเนาะ อันนี้หอระฆัง แต่ว่าภาษาลาวเอิ้นว่าหอกล่อง คิดว่าเจ้ารักเมื่อปลาเลย
ใครจำได้พี่น้องหอระฆังที่ เอฟซีพวกนางเห็ด
หอระฆังที่ เอฟ ซี ห่วมสร้างว่าซั่นซะเนาะ
นี่คือมาตีเสื้ออยู่ ปกติเพศบางไดนะ
ข่อยก็ว่าอยู่หั้นก็ได้ยินเสียงกลอง
เฮ็ดซื่อ เฮ็ดประดับวัดสุดท้าย อย่าพ่อก็มีอยู่องค์เดียวพี่น้องเอ้ย องค์เดียวกับสองวัด <laughs> อยู่วัดนั่นแหละก็อยู่วัดนี้วัดเทียน บุญบังไฟบังแรงเลยพี่น้องอืม เพิ่นก็เล่นไปเล่นมา อยู่พุ่นกับถวายกุดบางก้อนนั่นทั้งนี้กำลังเฮ็ดพี่น้อง ปีนี้จักว่าเฮ็ดเขาสิเฮ็ดบุญหลายรอบบ่จักเนาะ บ่เคยเฮ็ดพี่น้องบ่เคยเฮ็ดบุญกลุ่มเขาจังเทื่อหั้งกันปีนี้ปีแรกเนาะ
เออบ้านเจ้า
แล้วก็สิมีบุญประจำปีแล้วก็บุญเดือนหกอีกบัดที่นี่
ปาด เอาเข้าไป
พี่น้อง หลายคนก็อาจสิฮู้หรือบ่ฮู้เนาะ
ฮู้หยัง
ทางช่องนางก็ลืมเว้า หลวงพ่อที่เพิ่นพาเฮ็ดนี่นะเพิ่นเสียไปแล้วเด้อพี่น้องแต่ปีแล้วก่อนพุ่น
เอา
เออ เพิ่นเสียแล้ว ว่าง่ายๆเพิ่นตายแล้วนะอืม
ผู้พาสร้าง
ผู้ว่าสร้างนี่ หลวงพ่อหลายเด้
อืม
หลวงพ่อหลาย
เสียชีวิตเราเหลือไว้แต่หอระฆังเนาะ เอื้อยเจ้าก็หาอัน หา ไผก็มาบวชเป็นจั่วเป็นยาพ่อได้พอได้ตีกลองเพลอยู่วัดบ้านเฮานะบ่เคยได้ยินเสียงเพลจักเทื่อ หากสิได้ยินมื้อนี้ ฟ้าขอว่าตั้งแต่เฮ็ดมา
นี่นางสิว่าบวชอีกพี่น้อง
จ้ะ
หืม
<laughs>
บวชที่ดีไหม
วัดนี่ก็เฮ็ดเพื่อว่าแบบว่าคนเข้ามาโมมาทานมาหยังเนาะแต่ว่าวงดนตรีเขาเจ้าน่ะอยู่นอกวัดพู้นพี่น้องอยู่ทางหลังอยู่โรงเรียนพู้น เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
คือว่ามันก็จะโคกแน่พี่น้องมันบ่มีจั่วมีพ่อ มันบ่ มีผู้เฮ็ดจังเด้อืม ยามมีเป็นเวียกเป็นงานแล้ว พ่อไม่ออกได้ลงมาเฮ็ด
อยู่วัดบ้านใหญ่ผัด สิว่าจั่งใดดีล่ะ วัดอยู่บ้านผัดพอมันรกเขาก็ ชาวบ้านก็เว้ากันแล้วก็ลงอนามัยได้อยู่วัดอยู่บ้าน อยู่บ้านในบ้านสวรรค์นะพี่น้อง
อย่างกับมีเนี่ยคู่นั่นเนาะ
อืม หากกะแต่ได้มาได้เอื้อยแบบว่า มันเป็นแนวนี้นะคือ ลงไปเสียเป็นหน่วยบ้านซุมเฮาลงไปเสียหญ้าพวกมักหญ้าหนองนี่นะลงไปเสียเบิด ยามมันขึ้นนะบ่ได้ป่าให้มันรกแบบนี้ดอก หากอยู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดหยังก็สามัคคีกัน วัดบ้านในนะนี่ อันนี้จะเป็นเดินโรงเรียนเนาะ และเขาจะตั้งวงดนตรีในนี้ เดินแบบกว้างเดินโรงเรียนติดกับวัดก็ เรื่องวงดนตรีหมอลำหยังมันก็สะดวกสบายแล้วเนาะเพราะว่าเดินมันกว้าง บ่ได้อึดบ่อนลง อันนี้สิเป็นเรือนครัว เดี๋ยวจะพามาดู แล้วละล้างคนเดียวเหรอ
ใช่ได้ขายเลยอ่ะ
โอ้ถ้วยบ่วงกันเนาะ พากันเมียนแต่อยู่เทิงบ่มีผู้ใดมาเมียนครัวเลย หักกระโตกนะบ่เพิ่มเมียนไว้ดอกข่อยว่า มื้อนี้ห่างกับวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะขี้ฝุ่นโอบเบิดคือเก่า ตอนเช้าพุ่นบัดนี้นะ เขามาเพลนะเขามาก่อนอันนั้นแล้วเขาจัดการเอง
ได้ซื้อมาอีกนะจ๊ะนี่จ้า
<laughs> ทางหลังหาคักอยู่สวัสดิ์เสวยดีเนาะ เอื้อยมันต้นวัดเอื้อย
ได้
นี่
แต่มึงไว้
จักเลี้ยว <laughs> พวกข่อยเนี่ยไปเห็นต้นมัน
เออ
ไปส่องมึงบ่
แต่ก็มันเก่าเราจักแต่หึงเราจัก
จักเลยเหยจะแม่นเขาปลูกไว้แต่เฮิงปานใด